สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆ ช่วงค่ำๆด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการนะครับผม แห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ ก็มีข่าวออกมานะครับว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แจก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ อันนี้คือข่าวจริงนะครับ ไม่ได้บิดเบือนแต่อย่างใดนะครับผมเขาแจกจริงๆนะครับ ก็มันคือในรูปแบบของโครงการเดิมนั่นแหละนะครับผม นี่ก็เป็นการที่เขาเพิ่มวงเงินเข้ามาให้อีก ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มมาเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเงินพิเศษ ห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับ จะจบสิ้นที่ธันวาคมนะครับผม แล้วก็ต้องรอติดตามกันในช่วงหลังเดือน เอ่อ มกราคมปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่าจะมีมาตรการหรือโครงการเยียวยาเพิ่มเงินอะไรอีกไหมนะครับ แต่โดยหลักๆแล้วก็ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับ มีเงินที่จะเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อ เป็นรัฐสวัสดิการอย่างนี้ตลอดไปอย่างแน่นอนครับ ตราบใดที่นายกลุงตู่เนี่ยของเรายังเป็นนายกอยู่นะครับสำหรับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับโครงการนี้นะครับ มีต่อไปเรื่อยๆแน่นะครับ ไม่ต้องห่วงมีแน่นอนนะครับ ใครที่เป็นคนจนก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันตรงนี้นิดนึงนะครับ สั้นๆ สามนาทีครับผม ก็เป็นการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาทนะครับ อีก สาม เดือนนะครับ ก็เป็นในส่วนของเดือน มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมนะครับ ตรงนี้ปียันปีหน้าเลยครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ จากสบสนะครับ ยินดีต่อมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับ โดยเพิ่มวงเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาทไปอีก สาม เดือนนะครับ ก็คือมกราจนถึงมีนาคมนะครับ ปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับผม ยินดีด้วยนะครับ เอ่อ แล้วก็คนที่จะได้รับเงินโดยจะเป็นการเพิ่มวงเงินในรอบที่ผ่านมาเนี่ย จะเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะครับ ปกติเนี่ยจะได้รับ สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แต่จะปรับเพิ่มให้เป็น แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนผู้ที่มีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ปกติจะได้รับ สองร้อย บาทนะครับ เขาปรับเพิ่มใหม่นะครับ ก็ทั้งสิ้น แปดร้อย บาทกับ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ตรงนี้ตามนี้เลย แล้วก็สำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางคลังได้ออกมาตรการเพิ่มเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับ ในวันที่ แปด ตุลาคม หนึ่ง พฤศจิกายน และ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หากรวมวงเงินในมาตรการนี้นะครับ จะได้รับทั้งสิ้นเนี่ยคนละ สามพัน บาทเลยนะครับผม แล้วนี่ก็เป็นสรุปตารางเงินเข้าประจำเดือนธันวาคมนะครับสำหรับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วันที่หนึ่งนี้นะครับ ก็ผ่านมาแล้วก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวงเงินรูดซื้อสินค้านะครับ ก็ติดตามวันที่ สิบแปด ธันวาคม ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับจะเป็นในส่วนของเงินที่กดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม กดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปากลุ่มผู้พิการนะครับ สองร้อยสามสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท และ สองร้อย บาทนะครับผม โอเคครับ ข่าวสั้นๆวันนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ